เอาพี่น้องผมต่อ อี พี สองกันเลยที่เดียวเชี่ยวละพี่น้องผม กับ พานลี่ พานเทือกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองกับบ้ามีคนโกสุริโยบ้านท้าพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ้ามี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง อี พี สองพี่น้องผมบ่ให้พลาดไปได้ บักบากะหลายเด้บักบาสุกพี่น้อง อุ้ยมันห้อย ไม่บ่ บักวาพี่น้อง
นี่มีหูนึงอยู่ไป
บักวาสุกคุณนะ
ไปบ้างไงได้
บรรยากาศมันได้พี่น้องผม
โอ้มีฮอดลูกอยู่หลายๆ
พี่น้อง พี่น้องผม อี พี สองบ่น่าสิผิดหวัง ลูกอีหยังนี่
ลูกปลาไหลแล้วมันอยู่ในกด
อยู่ไส เอาอยู่ในหัวเอาเห็นหัวเลยเห็นลูกมันแล้วพี่น้อง เห็นหัวมีลูกแล้วมีลูกแล้วนั่นหูนั่นนั่นมันมันบอนขึ้นนั่นมันบอนขึ้นพี่น้อง มันบอนขึ้นมันบอนขึ้น เอาให้ได้เด้อเอาให้ได้เด้อ เห็นหูแล้วพี่น้องเห็นหูเห็นเห็นหูเห็นลูกมันว่าสั่นพานทื่อเห็นลูกมันพร้อม ก็ว่า สองแรง
ที่ส่งเจ้า ที่ใส่ขวาน
สองแรงแข็งขัน
ถือว่า
โอ้ยพลาดพี่น้องเสียดายเด้ จังไดเนาะบาทมันที่ไปใส่บาทนี่
พอกิโลจะมองอยู่
พี่น้อง อย่างหน่อยๆก็คือเห็นหูเดี๋ยวพามี นี่หูหนึ่งนี่ นี่หูหนึ่ง นี่อีกหูหนึ่งหูที่ผ่านชื่อว่าลูกมันขึ้นมาลูกมันขึ้นมาบ่อนนั่นหูหนึ่งพี่น้อง บ้ามีลงน้ำน้ำเลยพี่น้องผม คือเขาต้องติดตามแบบ
แข่งกัน
มันว่าเที่ยงไรจากน้ำขึ้นมาทางเทิงตีบ้ามีบ่หูดอกว่า นี่ตัวนี้ก็มีพี่น้องนี่
มี
ตัวนี้ก็มีนี่ เห็นว่าอีหยังพี่น้องว่านี่
กามกามง่ายแบบนี้
แม่นอยู่ มึงเยอะก็ได้
โอ้ยคือสิ คือสิเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่นะพี่น้องเนาะ
มาใส่
ได้ตัวนี้ก็เท่าแล้ว
ว้ายเศร้าเลยนะครับ
เอาของตีสนิทตัวนึงเต่า
ได้อีกตัวเดียวเศร้าพี่น้องผมขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป้าเจ้าขอขอตาแดงขอตัวเดียวหยุดเลย ว่ามันสิไปใส่เนาะคันลูกมันอยู่นี่มันก็สิบ่อยู่กับลูกมันบ่ยัน นี่นี่ปอกแปก อย่ามาไป โอ้ยซากมาทงซะละรถหาวคักนี้ อุ้ยบักว่าพี่น้องผมอดใจบ่ได้เด้อเอา บักว่างามๆเอาซะก่อน บอกว่าพี่น้องผมเดี๋ยวกินโชว์พี่โชว์น้องก่อน ผู้ใดอยากก็มาเด้อครับเด้อโอ้ คุณนะ โอ้โหพี่น้องผมเต็มเต็มพี่น้องเต็มเต็ม โอ้ยหูหูเต็มเต็มพี่น้องนั่น
มีแต่หูเหลือหลายอยู่
มันตอนน้ำน้อยๆมาเอาดอกไม้
หูมันไปใส่ จัดมันขึ้นมาผ่านทื่อเอามันขึ้นมา ก่อนอื่นจัดไปพี่น้อง ก่อนอื่นจัดไปพี่น้องผมลุย กินบักหวานย่ามนี่มันก็แซ่บตัว เอาเอา เอา จะจังไรล่ะผ่านถือมันสิได้มันบ่ดิ
เนาะ
แล้วอีกตัวหนึงมันก็ไข่ยุ่นแล้ว
ให้เนาะ
คุณผ่านลีผ่านเธอ จวดพี่น้องผมจวด ต่อเป็นช็อตเด็ดต่อเนื่องกันไปเลยทีเดียวเชียวละ
เออมันสิถืออยู่
สิถือกย่อขึ้นว่า
ถือเนาะ
มันเอาเอาเอาเงี้ยงมามั่นใจนี่เอาเล่นเล่นเป็นขวดเลยแม่นบ่ บ้ามีเล่นเราได้ขวดหนึ่งเราได้ เป็นยังคือได้ปักไม้ไว้ โอ้ปักไม้ไม้หู้ไว้พี่น้องผมเอาไม้ปักไม้หู้ไว้ โอ้ผ่านลี่หอดพุ่นแล้วพี่น้องผ่านลี่ อีพี่สองนี่ก็อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ พลาดบ่พลาดก็ได้ลงคือเก่าแล้ววะ พลาดซื้อเพิ่นว่าบ่พลาดนี่แล้วล่ะประเด็น มันแท่งไล่ๆกันมากพี่น้องแท่งแบบไอ้นี่ สุกหวานต้นไม้ใหญ่ๆ พี่นานี่จนฟ้อนบ่บ่บ่หลอดมือข่อยแท้
มีบ่อยู่นี่
โว้ยขาดเจ็ดแปดหลังพุ่นเนาะ ลวดฟันสามก็ขาด กับดีดก็บ่อยู่ หัวบักใหญ่พี่น้องหัวบักใหญ่เลยนั่น หูยพี่น้องพี่น้องอยู่ปะอยู่ปะโอ้ยเห็นตัวแล้วพี่น้องเห็นตัวเห็นตัวเห็นตัว
จังเดียว
เอา บ่อยู่บ่ยัน โอ้ยปล่อยมันรอดไปได้ยังไงสองเสี้ยนพี่น้องผม พลาด พลาดไปได้ยังไงพี่น้อง พลาดพลาดลี่ก็พลาดทื่อพลาดพี่น้องผม บ่มีงูดอกบ่มีงูดอกอยู่นี่เสียผมนี่ โอ้ยเสียดายเลยพี่น้อง เห็นตัวเราพลาด
ยังเป็นอีหยังเว้ย
อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อถ่าเนี่ยถ่าเนี่ยลุยน้ำพี่น้องผม ลุยน้ำเพื่อความสุขของพี่ของน้อง
ป้าบ่
ฮะ
เอาไหมล่ะ เอ้ยนั่นเดี๋ยวขี้เลย
โอ้ยพี่น้องผมใส่ใส่ใส่
เอาแล้ว
เอาอยู่บ่
เอา
เอาแล้วเราเอายังไงมามามาใส่ถุง โอ้ยมีเต้าหู้ปลาไหลพี่น้องมูนี่
มันเป็นปลาไหลเนี่ยมันตก
เออเออโอ้
เอาไปทางนี้ผมทางผมได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกแดงจ้อหัว พวกเป็นคาราบ
หัวเนี่ย
พอคอยใหญ่พี่น้องพอคอยใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีสิไปใส่ก็ต้องถอยทับอยู่แล้วโอ้ข่อยมาหยังวะ
เอ้ยย่างเลยเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านลี่
นั่นผู้หนึ่ง
แม่นบ่แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้หลายตัว
เออเออเออใจเย็นเย็น
มันได้หลายตัวเนี่ย
ปลาไหลไหมปลาไหล
โอ้ย มันได้หมดแล้วเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ้ามีไปบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
จังว่า เปิดหัวมันจะบอกว่าตัวใหญ่
โอ้ของแท้ตัวนี้
เอา นำผ่านรีไป เออเออ
พี่ผู้หนึ่งน่ะ
เลยยังว่าดีๆไปแท่งตารางเลยมาหลอด
นำผ่านรีมาเอาเอามาใส่นี่เอามาใส่นี่เอาปิดไว้เป็นยังไงพี่น้อง เสี้ยนเนาะพี่น้องเนาะมือเป้าก็ยังจับปลาได้พี่น้อง
หากี่นะ
โอ้โอ้โอ้
อย่ามือ แนวใส่หน่อยว่าตั้งใจที่ว่า เออ
หาแนวปิดพี่น้องบาดหาแนวปิดหาแนวปิดหาแนวปิดพี่น้องผมหาแนวปิดยี่ ปิดใบไม้ใส่ก่อน ช็อตเด็ดพี่น้องผม ไปต่อพี่น้องบาดนี่เฮ้าลุยกันต่อ โอ้ยมือนี้ สมใจพี่น้องเนาะอยากให้บ้ามีล่วงน้ำ เฮ้ จังไดอีกล่ะได้ปลาควายใหญ่แล้วพี่น้อง จังไดผ่านทื่อล้อกันบ่อย่างนี้สิ จกทางนั้นจกแล้วพี่น้องจกแล้วซูมเข้ามาใกล้ๆซูมเข้ามาใกล้ๆจกแล้วจกแล้วดากเงื้อง
ว่าเจ้าครูหนึ่งว่าสันเดียว
ฮะ
ว่าเอาครูหนึ่งว่าสันเดียว
อันนี้มันเป็นอย่างเป็นจังซี่ มันคือเป็นดิ้งเด้งดึงดึง
แล้วมันแม่มันแม่นหรอบ่
มันจกแนว
ห่วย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  พลาดรีมาเอาอีกตัวหนึ่งพี่น้องอุ้ยอีหยังวะ ใส่ใส่ใส่ยกมาดู ให้พี่น้อง
แล้วแรกเลยอีตู้
โอ้ยยังกินบาดพานเทือกระแทงติดแล้ว
แล้วเราไม่ค่อยกันบ้าง
โอ้
แล้วแรกเลยอีตู้
เอ้ย อาเอ้ย อาเอาปลาคือเอาง่ายครับเถอะ
โย
อีพี่นี่ว่าผิดหวังอีกพี่น้อง อ๋อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ทางใต้ใส่ทางใต้
โอ้ย
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกพี่น้อง
มันว่าบ่พอกินแล้วมันครูเอ้า บ่บ่ท่องเที่ยวมาไหมครับ
โอ้ยข่อยสิเสียเวลาข่อยเอามันช็อตเด็ดอ๋อ เดี๋ยวเด็ดใบไม้ใส่ก็ได้ดอกคันอีหยังผิดพลาดมากก็เป็นบ้าวมีทนละผิด ไปเอาปลาไหลตัวนั้นต่อพี่น้อง เอาตั้งไว้นี่ มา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 พี่พี่น้องผมมาพี่ โอ้ ใส่ใส่ มาพี่น้องผมมาพี่กับพ่อคือกันฮ่า
จกเอา
เอา
มันว่ากันจกโง่
จกแม่พันลี่ โอ้มันสิโง่จังไดเฮียนนี่
บ้านเทื่อนี่ตัวกันจกโง่เลย
เอา
สงสัยยังสั่นเลยพ่อเนี่ยมันเด้งดึงนะ
ปลาไหลตัวไอ้คันคันได้ตัวนี้หยุดเด้อตามตามที่ขวาเพิ่นไว้เด้อตามที่สัญญาเด้อพันลี่กับพันเทื่อ
มันเด้งมันเด้งดึงนะก็ว่าไปเฮ็ดมันถืออยู่ทางถือ
มันห่างไว้บ่กับเราเนี่ย
บ่
มันเด้งมือมันเด้งขึ้นมาดิอันนี้
หูแนวนี้ คือเป็นหูแนวนี้
ไม่ค่อยจากเขาอยู่มันต้องไปทางนี้เนี่ย
โอ้ยอีหยังน้อหามันนี่
ไปไกลๆเด้อ
เนี่ยเจ้าของบ่ได้แทงมึงก็บ่จักคนที่แรกนะ
บ่มันเป็นเด้งดึงอะ
เอาอีกตัวหนึ่งพี่น้องผมตัวนี้คือจบเลย ตัวนี้คือจบเลยปลาไหลไง ช็อตเด็ดโดนใจ
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แม่นอยู่บ่
แม่นนั่นแล้วนั่นนะ
เจ็บเจ็บ
อุ้ยพี่น้องผมมันต้องตัวใหญ่พี่น้องเอาพาลี่เสียบเลย
คันคันสั่นก็สิแม่นตัวใหญ่เด้อคันสั่น บ่มันเด้งดึงนะก็ว่า
แทงเลยแทงเลย
ตัวเนี้ยนี่เลย
เออ
เอาเสียบเลยเสียบเลย
กว่ามันสิถือกามนี่มันบ่ติ่งแฮงปานใดนะแม่นบ่ มันสิถือกามนี่มันบ่เน้นแฮงนะ
สองเหล็กตัวนี้พ่อเด้อครับเด้อไว้จะกินมือนะ ดับทั้งปลาดับทั้งปลาไหลเงือด
เจอคนแทน
โอ้แม่งคือบ่เสียบออกบาด
เดี๋ยวไล่จบดีๆแทงเลย
เอา
จะว่าคนว่ากล้าจกตัว
ใจเย็นๆใจเย็น
ผ่านรีประมาณแล้วนี่ บ่เอาเหล็กแท่ง
เพราะว่าแตะเก่ามัน
ๆว้า เขี่ยหูดี
บ่
ให้ห่างไว้
เกี่ยวหูดีๆก่อนว่าซั่น
เพราะว่ามันต้องถือแล้วนะก็ว่ามันเป็นเด้งดึงนะ
เอาพี่น้อง โอ้ยตัวนี้ก็กลับเลยพี่น้องผมเพราะว่าเฮาสัญญากันแล้วเดี๋ยวมันสิบ่ได้กินง่าย
มันแทงคือก็เว้าก็บ่แทงนี่เพราะว่าเดี๋ยวเว้าแล้วนะ
ได้เว้าแล้วแม่นบ่ครับ
บ่ถือจะบาดแทงอีกครับแม่
บ่มันมันจังได๋ก็เศร้ากันหรอกไปบ่
เรียกก็เศร้าแม่นถือก็คือบ่เอาเฮาบอกว่าเฮาจะไปกินซ้ำนี่
แม่น
มื้อหลังเฮามาอีกสานี่สิได้บ่นี่มีอีกบ่
นี่ถอดความกันครับ
นี่คือเอา ฮะ
ถอดความกัน
เออเอาเอาบ่โดน
เอาพี่น้องผม
ก็บ่ใหญ่ดอก
ทำตัวนั่นบ่
เออสูสีกัน
โอ้ พี่น้องผมมาแล้ว
ก็ได้ปนนี่แล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาพันดิ
สัตว์เล็กบ่ได้เด้อันตรายเด้อบอกเลย
โอ้ยอย่ามาสัตว์
เสียเสียนเอียนทั้งหลายอย่าสัตว์เล็กขึ้นขาแนวนี้
เออแม่นแหละเนาะ
มันทางมือเจ้าของ
เออทั้งเนาะ
อ๋อ
นั่นนั่นเอาไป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 เดี๋ยวไปทางผมเดี๋ยวไปทางผม
โอ้
เดี๋ยวลงหูได้
โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว โอ้ถอยหลังก็ได้เดินหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้เดินหน้าก็ได้ มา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 สิไปใส่เอ็น อาปลาไหลมันไหวปะนี่บ่พี่น้อง โอ้ถอยหลังเดินหน้าได้เบิด มึงกัดบ่เป็นบ่ปอกแปก โอ้ปลากะออก เป็นจังไดพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องผม เป็นจังไดพี่น้องผม มีปลา ปลาไหล กับปลา ปลาไหลกับปลา ปลาไหลกับปลา สุดยอดพี่น้องผม สุดยอดพี่น้องผม บ่อยากพาก ไปไปไป เว้ย ขันว่าบ่เอาอีก คือสิเอา มาเด้อมาเด้อ ไปเฮียนไปซ่านบุญ บุญมงไฟพี่น้องเพิ่นสิมาหา ฮะ เอาพี่น้องผมสัจจะของพานว่าบ่เอาก็คือบ่เอาแต่ว่าเพิ่นไปย่างเหยียบพี่น้องย่างเหยียบอีหยังบ่ฮู้ ย่างเหยียบหยังบ่ฮู้นำไปเบิ่งเลย เอาพี่น้องผมอีหยังนั่นอีหยังอีกอีหยังอีก
บ่ได้บ่
โอ้โหระวังเด้อระวังเด้อ
จับออกไปมัน
ว่าสิกลับแท่งเล่น พันถือกอีกพี่น้อง พันถือกอีกพี่น้องผมนั่น
น้ำหาสองมันส่งเฮีย พ่อได้บาดบ่
เอาเอาไอ้ลี่เอาลงหูว้ายลงหูหนูละบักเลือกเลยบาทนี่
ระบาด
มาเอามาเอามาเอาฟ้าวจก
เห็นว่า
ลงหูหนูเห็นแตาหาง
เห็นว่า
โอ้ยแหนงนายเด้บาทนี่
ของสี่
นั่นเขาไปเลือกคักบ่จะว่าบาทนี่
อืม
นี่ละอันว่าเศร้าว่าเศร้า
ได้
จังไดเจ้า มันมีสองทางดิทางนึงก็มี เฮ็ดจังไดผ่านถือลงหู ก็ดึกมานั่นเด้ ก้นแล้ว จังไดก็เห็นหูหูว่ามีตัวอยู่ก้นก็บ่ยากดอก
สั่นแล้วมาบ่เอาหลายปล่อยมันซะ
ห่วย เว้าไปทั่วหลาย
ให้มันลงใส่
นี่
ห่วยมันบ่ได้มันดอก
บ่เลิกไปเลยบ่เลิกไปเลย
บ่เลิกมันดินมันอั้นอยู่
ไป ที่เรา
ปีนหยัง
ที่นี่ว่ามัน
ปลาไหลลงหูพี่น้อง ปลาไหลลงหูหนู
ท่าท่าจริง
โอ้ยผ่านซื้อกับผ่านลี่เฮ็ดแล้ว
หากินมัน หาอยู่
ครับขวดกุนกุนเลยพี่น้อง ขวดกุนกุนเลยต้มสมใจได้เทิงปลาได้เทิง ได้เทิงเอียนพี่น้องผมบาทประเด็นสำคัญคือ อี พี นี่มันสำคัญมองที่มันลงหูหนู โอ้ยตายเลยผ่านลี่บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเสียม
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องผมก้นปลาไหลในหูหนู อี พี นี่หวังว่าพี่น้องสีแค่สีไล่ให้บ้าวมีเนี่ยเด้อครับเด้อจังไดก็ได้พี่น้องผมขอกราบวิ่งว่อนไหวพี่น้องผมก้นปลาไหลในหูหนู มันกับหมายบ้าวมีมายิ่งพร้อมเรื่องหนูนี่ก็ได้
อยู่แต่ละมันอยู่ทางอย่างอยู่ตัวละ
มาแล้วผ่านเถื่อกับบักปอกแปกพี่น้อง ปอกแปกมึงอย่าอ่อน อาบน้ำให้มึงแท้
โอ้ยมันคือมันคือท่วมพอดีคือ
อืมดึก
เอาละบ่ เอาคือเอามันขึ้นมาหั่นน่ะ
เอาไหนก้น ก้นปลาไหลในหูหนูพี่น้องผม ครั้งแรกของโลกพี่น้องครั้งแรกของโลกบ่มีช่องใดกล้าเฮ็ดแล้วก็บ่มีเจ้าใดเขาเฮ็ดกันจังซี่มันสิมีบ่ก้นปลาไหลในหูหนูพี่น้อง
มันบ่ฟกมันแล้วเลย
นี่แล้วคำเว้าว่าเป็นคำเว้าผ่านลี่ว่า
บ่จักเสียไหล
บ่ศักดิ์สิทธิ์
ไปเศร้าต้องอยากเศร้า
อาได้บ่เนาะบาดนี้ผ่านถือ
บ่เกียด
มึงผ่านลี่ค่อยค่อยเป็นสังหรณ์ใจว่าเป็นตาบ่ได้นี่
เอามาหันเสียบหางมันบ่อยู่ เอาเสียบหางมันไว้เดี๋ยวมาหัน
ไปคนเป็นน้ำหูนั่นแหละ
ใส่หูน่ะ
นั่นคือนั่นแหละ ดันดันมา
โอ้ยมันอยู่ใต้ควานไว้เนาะเอ้ย
นี่บ่
ที่ดันลงมา
มันแม่นอันนี้อยู่บ่
ที่ที่
บ่ดิตอนเจ้าเห็นมันอยู่พี่ดิ
ไม่ใส่บุ
ว่าแม่นไม่ พี่
มันสิมีอัน
รับรองว่าบนหอดเราพอเรื่องกันแล้วกัน
เอามันคือสิอยู่ตื่นแท้
อืม เพื่อนที่ใจเย็น
มันบ่มีเด้อ
มันบ่ถือหูมันครับ
เฮ้ยบ่ชักแล้วเนาะ
ที่หูมันอยู่
ตายพี่น้อง สวยแล้ว ก้นปลาไหลนี่หูหนู คำเว้าว่าเป็นคำเว้าว่าคำเว้าว่าศักดิ์สิทธิ์อ่ามันเป็นเรื่องจริงเด้นี่
ท่านเพื่อนว่าแนวดิ พูดดังหนี
จกเอามืออ้ายจกนะ
พูดดังหนีเขินกันมาอยู่
บ่เหลียวมันถึกว่า
เออมันลงมองหันละอ้าย
บ้านนี้มันถึกแล้วถอนขึ้นทีนึงอ่ะเด้ยันเสียบลงมาอีกเด่นนะ
ว่า
จังว่าสงสัยว่ามันสิอยู่บ่ยังว่าจกเบิ่งเด้ยัน
สวยแล้วพี่น้อง ก้นหนูหาปลาไหลพี่น้องผม
หากเป็นไงบ้าง
เจ้าบ่ไงบ่แล้วดอก
บ่บ่ได้มันเดิม
เป็นเด็กกัน
มันสิรอดอยู่พุ่นแล้วพุ่น มันก็สิรอดอยู่พุ่น
บนบ่รอดดีนี่แม่นว่าเพราะว่ามันแห้ง
โอ้ยมันก็ตายล้วนแล้วเนาะ
อืม
มันนอนก็ไปบ่ได้เดี๋ยวมันแห้ง พุ่นนั้นไปทางพุ่น
เพราะว่ามันสิอยู่ใต้ไม้อันมองที่อ้ายไอ้นี่ดิ
ไต่ไม้ตัวนั้นอีกเหรอ นี่แหละมันฆ่าตัวนี้เลยมันฆ่าหากไม้ตัวนี้เลย
ก็เอามือค่อยขวดดินขึ้นให้เบิดก่อนแหล้วครับหาหมองหาปองมันแล้ว
ยาก
ก็ได้แท่งขึ้นมาเมียปานนี้ก็สิเอาอยู่ตัว
กินยากก็อยู่ในน้ำเนาะไป
เฮ้ยเนาะ อยากกลัวเนาะ
ในน้ำว่ามันง่ายแล้วบนบกนี่ยากกว่าอีก
เอาไปอย่างคือท่วมเพิ่นเถอะล่ะหูมัน
โอ้ยสัตว์ขึ้นมามันก็
พุ่นเด็กมันจะพุ่นเลย
ทางพวดพลาดพวดพลาดมาโลดเนาะ
นั่นแหละ
ไปแล้วพลาดลี่ศูนย์พี่น้อง ห่วยพี่ใหญ่ถอดใจว่าใดดิก้นหนูนี่ก้นปลาไหลนี่หูหนูพี่น้อง โอ้ย สวยเลย สร้างความเดือดดาลให้ผู้จังหนึ่งเป็นอย่างยิ่งพี่น้องศูนย์แล้วเฮ้อ อะ
ตั้งใจว่า
เฮ้ยพี่น้อง
ว่าที่บ่เอามันกันเลย
เอาเห็นบ่เย็นนี่
มันแทงขัดถือกัน
เอามา ซึกมา เอา โอ้พันลี่พันลี่ โอ้ โอ้ยกบพี่น้องผม กบกบกบได้กบพี่น้องผม แก้วแก้วพี่น้องผมบ่ได้แล้วผ่านถือว่า หาขาก้อนกบพี่น้อง โอ้ยหากินคุ้มคักมื้อนี้ ก้นปลาไหลในหูหนู สิได้บ่ได้มาลุ้นกันพี่น้องมี อี พี สามพี่น้องผมมันต้องมี อี พี สามเออเออเออ มันต้องมี อี พี สามผ่านถือว่า ใส่ สี่แล้ว เอาพี่น้องออกมาอีหลี เอามาผ่านถือว่านี่ ก้นปลาไหลในหูหนู เอาเกินได้ มามามาขึ้นมา เออพ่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 ออย่าไปนี่อีก เออ เสียวตัวใหญ่กว่าเขาท่าน พ่อบาทพ่อพ่อพ่อ โอ้ผ่านถือก้นเอาเกินได้พี่น้อง ได้ฮอดกบ อืม เอาขอบคุณ อ่าผ่านลี่ผ่านเทือ แล้วก็ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง โอ้ยแน่นอนพี่น้อง เอา ผ่านเทือ ผ่านลี่ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ยี่ เขาหูใส่อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเอ้ย อาจังซี่ก็ได้บ่เย็นนี่
โอ้ย
อาจ่อหูเย็นเย็น เอามาตะสั่งคักเจ้า
โอ้ยเดี๋ยวไหนไป
เอาผ่านลี่ผ่านเนี่ยผมสิไอ้นี่ โอ้ยจังซี่ก็สร้างเปลี่ยน
เดี๋ยวไหนวันนี้เนาะโอ้ย
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมพอกันคลิปหน้าทุกไร่ทุกซับทุกการติดการตามโอ้ยแน่นอนอีหลีฝีมือเอาฝีมือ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 ทั้งสองท่านสอง อี พี นี่ สอง อี พี นี่คุ้มให้ก็แฟดฝาท้องพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดยอดขอบคุณครับสวัสดีครับฝากทิปฝากตามฝากไล่ฝากแค่เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมสอง อี พี นี่ครับบ่ได้เบิ้งนี่ผิดหวังคนมือตายตายแล้วอ่ะสิบ่เห็นที่ของดีๆแบบนี้พี่น้องผม ว้าว สองเซียน